หากเอ่ยชื่อวชิระเมธเนศสถิตพงษ์ในแวดวงตลาดหุ้น คงไม่มีใครไม่รู้จักนักลงทุนสองสไตล์คนนี้ เพราะเป็นหนุ่มรุ่นใหม่ไฟแรง มีมันสมองเป็นเลิศ และมีสไตล์การเล่นรอบที่เน้นการผสมผสาน หยิบเครื่องมือและกราฟเทคนิคมาใช้กับการลงทุนได้อย่างลงตัว จึงถือเป็นอีกหนึ่งคนที่ได้รับการยอมรับด้านการลงทุน
ผมเป็นคนที่ลงทุนแบบผสมผสานนะครับผมเคยผมเคยพูดกับนักลงทุนจริงๆผมอาจจะเป็นคนที่ลงทุน เหมือนเหมือนเป็ดนะครับก็คือว่าอาจจะไม่ได้สุดโต่งไปทางใดทางหนึ่งนะก็คือ the balance อ่าถ้าถามว่าผมผมเป็นนักลงทุนที่ชื่นชอบความสมดุลนะโดยโดยโดยแก่นแท้ของผมนะครับไม่ว่าจะเป็นพื้นฐานเทคนิค System Trade Future Balance ไป
นอกจากนี้ยังมีเป้าหมายที่ชัดเจนในการลงทุนที่ต้องได้กำไรสม่ำเสมอและยาวนาน
เวลาเราเราลงทุนเนี่ยครับสิ่งที่สำคัญเรารู้อยู่แล้วถ้าเกิดว่าเราจะได้ผลตอบแทนที่มากแล้วก็ประสบความสำเร็จในอนาคตเนี่ยมันจะมีสองอย่างครับคือหนึ่งคุณได้กำไรต่อปีอันที่สองคือคุณได้กำไรสม่ำเสมอยาวนานคือดอกเบี้ยทบต้นถูกไหมยิ่งยาวนานยิ่งดีเพราะฉะนั้นเนี่ย การที่เรากระจายพอร์ตเล่นแบบหลายๆแบบเนี่ยเพราะว่าอยากได้สิ่งนี้ครับอยากได้ความ balance หรือความสมดุลของผลตอบแทนให้มันสม่ำเสมอยาวนานครับ
และสุดท้ายก่อนจะลงทุนทุกครั้ง ควรมีการทดสอบระบบที่จะลงทุนจากอดีต เพื่อให้เกิดความเชื่อมั่นต่อการลงทุนของตัวเอง และป้องกันการผิดพลาดที่อาจเกิดขึ้น
จริงๆสิ่งที่ผมทำอยู่แล้วนะครับอันแรกเลยก็คือการกระจายระบบแหละผมเชื่อว่ามันมีหลายหลายระบบที่ดีนะครับคือก็คือเป็นวิธีการลงทุนที่หลากหลายอันข้อแรกนะอันที่สองก็คงต้องยอมรับว่าในบางระบบเนี่ยเราจะมีการทดสอบในเรื่องถ้าเป็นวิชาเทคนิคก็เรียกว่าการทำ back test การทดสอบข้อมูลมาก่อนหมายถึงว่าเราตอบไม่ได้ว่าอนาคตมันจะเป็นเหมือนอดีต ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไหมแต่ว่าเราสามารถหาหาข้อมูลเบื้องต้นและทดสอบเบื้องต้นได้จากการทำ ทดสอบกับข้อมูลในอดีตเรียกว่าการทำ back test มานะครับให้เกิดความเชื่อมั่นนะครับอันที่สองก็คงอันสุดท้ายคงจะเป็นเรื่องของประสบการณ์แหละคือผมคิดว่าเวลาเราเลือกวิธีที่ทำให้เราลงทุนแล้วมีชีวิตรอดยาวนานมากขึ้นเนี่ยนะครับจะทำให้เราเก่งขึ้นเมื่อเรามีประสบการณ์เยอะขึ้นนะครับเราก็จะเก่งได้อีกเรื่อยๆอ่ะ
คุณวชิระเมธกล่าวทิ้งท้ายค่ะว่าหากนักลงทุนหน้าใหม่ที่ต้องการใช้กราฟเทคนิคหรือเครื่องมือที่มีในตลาดหุ้นมาผสมผสานเพื่อการลงทุน ควรศึกษาหาความรู้หรือดูแนวคิดของคนที่ประสบความสำเร็จแล้วนำมาปรับใช้เพื่อเป็นสไตล์ที่ใช่ของตัวเอง